ค่ะก็การตอบรับดีมากขอบคุณมากๆนะคะเป็นการเข้ามาในเมืองถือว่าครั้งแรกค่ะแล้วก็ได้กระแสตอบรับดีมากๆขอบคุณทุกการติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณ Nine N ที่ให้โอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
เรียกว่าวันนี้ลำไยขึ้นห้างเลย
อ๋อค่ะ
อบอุ่นไหมคะบ้านหลังนี้ต้อนรับเราเสมอ
อบอุ่นมากค่ะคือให้การ support หนูตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าสู่วงการเลยแล้วก็จนถึงปัจจุบันขอบคุณมากๆน่ารักมากๆเลยค่ะ support ตลอดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างแฟนๆรอลำไยเยอะมาก
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลย 5:50
จริงเหรอตั้งแต่เช้าเลยเหรอคะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเมื่อกี้ก็เสียงกรี๊ดแบบว่าทำให้เราใจฟูมากๆเลยค่ะเพราะตอนแรกก็แอบหวั่นๆเพราะไม่คิดว่าแฟนเพลงที่อยู่ในเมืองจะแบบรู้จักเราเยอะขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ดีใจมาก
เรียกว่า แฟนเพลงวัยรุ่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาเต้นเราได้ทุกเพลงรู้สึกไงบ้าง่
ใช ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าเราเองอะไม่ได้สายแบบ วัยรุ่นขนาดนั้นน่ะค่ะเราเป็นสายลูกทุ่งสายหมอลำสายแบบว่าโจ๊ะๆม่วนๆหน้าฮ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่คิดว่าแฟนๆที่รุ่นเราคราวเดียวกันเนี่ยจะติดตามเราเยอะค่ะ
ค่ะ
เอาที่อย่างคนเกาหลีเองก็เต้นตามเราได้
เนี่ยดีใจมากเลยค่ะดีใจมาก
ใช่ ไม่ว่าทำอะไรตอนนี้เป็นไวรัลหมดเลยสำหรับเรา
ค่ะ
ยังไงบ้างคะตัวเราเอง
โอ้โฮดีใจใจฟูค่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราเองจะมาถึงจุดนี้ในวันนี้ค่ะต้องขอบคุณทุกการ
ค่ะ
support และการติดตามแล้วก็การแชร์ต่างๆขอบคุณนะคะ
ยิ่งงานเพลงเนี่ยไม่ว่าลำไยหยิบเพลงไหนมาแน่นอนว่ามันกลายเป็นไวรัลหมดเลย
อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าเพลงที่หยิบมาเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วก็คุ้นหูกันอยู่แล้วแต่อาจจะแบบไม่ได้ฟังนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพลงดังในช่วงนั้นๆพอเราเอากลับมาร้องอีกครั้งหนึ่งก็เลยทำให้ทุกคนสามารถร้องตามได้แล้วก็สนุกไปกับมันได้ง่ายมากขึ้นอย่างงี้มากกว่า
เพราะเราเอาความม่วนใส่เข้าไปด้วยไหมหรือว่าไง
ด้วยค่ะเพราะว่าตัวหนูเองเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วแล้วก็วงเรา character วงก็จะเป็นแนวแบบสนุกเงี้ยค่ะพอเรานำเสนอผลงานหน้าเวทีแสดงสดมันก็เลยเป็นออกมาในแนวของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะเราเลือกเพลงยังไงในการเอาแบบเอาเพลงเก่าๆมาร้องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหนูอะเวลาว่างชอบนั่งฟังฟังไปเรื่อยๆค่ะเหมือนแบบฟังแล้วรู้สึกว่าเพลงไหนแบบมันถูกจริตเพลงไหนที่เราฟังบ่อยๆแล้วรู้สึกสนุกไปกับมันหนูก็เลยรู้สึกว่าแฟนๆน่าจะสนุกไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองเอามาแกะก็ลองผิดลองถูกบ้างค่ะบางครั้งก็ลองแล้วโดนบางครั้งก็ลองแล้วไม่โดนถ้าไม่โดนก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
อาใช่ค่ะๆชอบไหมอันนี้ก็เป็นเพลงที่ชอบฟังมากเพราะว่าเรารู้สึกว่า จริตเพลงมันดูน่ารักมันดูแบบ อ่อยๆน่ารักอะแล้วเราก็เลยเหมือนพอเราฟังแล้วฟังเรื่อยๆมันคิดภาพในหัวออกว่ามันจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองเอามาเล่นดูใช่ค่ะปรากฏว่าก็เลยแบบ มีการ cover กันเยอะใน TikTok อะไรเงี้ยค่ะ
แฟนๆก็แซวว่าขอเพลงอะไรลำไยร้องได้หมดเลย
<laughs>
คือไหทองคำซื้อครอบคลุมลิขสิทธิ์หมดแล้ว
ไหทองคำก็คือซื้อเพลงคือถ้าเราจะเล่นเพลงไหนเนี่ยก็จะมีการทักไปบอกในห้างก่อนเวลาเราจะซื้อแต่ละทีเราก็จะซื้อยกแบบเหมารวมอะค่ะแบบไม่ได้ซื้อเป็นเพลงเพราะถ้าซื้อเป็นเพลงก็แบบเผื่อบางทีเราเล่นแป๊บๆแล้วเราเปลี่ยนถ้ามันไม่โดนเราก็เลยซื้อครอบคลุมไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเลือกใช้เอาว่าจะใช้เพลงไหนเพราะว่าเวลาเราซื้อเขาก็จะก็ค่อยจ่ายทีหลังนะคะ <laughs>
อย่างเพลงของเราล่ะพี่ลำไยตอนนี้จะมีการออกเพลงใหม่หรืออะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้มีค่ะกำลังทำอยู่นะคะแล้วก็บอกอยากบอกอะบอกได้ไหม
เห็นว่ามีดึงนางเอกมาร่วมงานด้วย
อ๋ออันนี้ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นอาจารย์เพิ่งโพสต์แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องรออาจารย์ confirm อีกทีหนึ่งเพราะว่าหนูยัง ไม่มั่นใจว่าจะเป็นในส่วนไหนแต่ว่าก็อาจจะมีการร่วมงานกันค่ะ
จริงๆไปร่วมงานกันได้ยังไงอ่ะลำไย
อันนี้ยังไม่ได้คุยกับอาจารย์เลยพอดีผ่านทางอาจารย์มาเพิ่งทราบข่าวเมื่อเช้าเลยเหมือนกันค่ะ
เหมือนเราจะห่างหายจากการปล่อยเพลงไปพักหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวนะคะถ้าเป็นเพลงที่ไม่ใช่เพลงโฆษณาคือหายไปนานมากแต่ว่าตอนเนี้ยกำลังจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็ได้พี่ที่เรามั่นใจแล้วก็ติดตามผลงานพี่เขามาตลอดแล้วจริงๆเคยร่วมงานกับพี่เขาแล้วคือฝันว่าอยากให้เขาทำงานเพลงให้แล้วก็ตอนเนี้ยกำลังเริ่มทำนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ
เป็นไงบ้าง
spoil ได้ไหมเป็นแบบไหนอะไรยังไง
โจ๊ะไหมหรือว่า
โจ๊ะไหม
โจ๊ะโจ๊ะเป็นแบบโจ๊ะโจ๊ะค่ะใช่
ม่วนๆเหมือนเดิม
ม่วนๆแต่ว่าก็อาจจะแบบฉีกแนวไปจากเราสักหน่อยหนึ่งอาจจะไม่ใช่สายคือพี่ที่เขาทำอาจจะไม่ใช่สายลูกทุ่งอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้แฟนๆได้ติดตามอะไรใหม่ๆกันค่ะ
ช่วงไหนอ่ะพี่ลำไยที่จะได้ฟัง
ตอนเนี้ยเพิ่งเริ่มทำค่ะเพิ่งเริ่มแต่งเริ่มทำดนตรีแล้วก็กำลังวาง reference กันว่าต้องอยากได้แบบไหนแบบไหนก็เดี๋ยวรอติดตามกันอาจจะไม่นานค่ะไม่นาน
ปลายก่อนปลายปีนี้เนาะ
ก่อนปลายปีนี้น่าจะทันอยู่ค่ะถ้าไม่ก่อนปลายปีก็อาจจะต้นปี
มีเต้นตามอะไรได้ไหม
ค่าตรงค่าเต้นจัดเต็ม
ก็จัดเต็มค่ะจัดเต็ม
มีเต้นตามอะไรได้ไหมอ่ะ
ได้ก็เดี๋ยวปล่อยปุ๊บฝากเต้นตามกันด้วยนะคะ <chuckles>
พี่ทำเลย
ฝากด้วยฝากด้วย
ขออัปเดตอีกเรื่องหนึ่งเรื่องบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดจะเสร็จแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ค่ะก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรแบบล่าช้าก็อาจจะเสร็จประมาณช่วงต้นปีค่ะ
หมดไปเท่าไหร่พี่ลำไยค่ะหลังนี้
หลังนี้เหรอคะก็ทำเรื่อยๆอะค่ะก็เลยยังไม่ได้รวมก็เลยค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะ
งบบานไปหรือยังพี่ลำไย
ยังอยู่ในงบอยู่ค่ะแต่ก็ค่อยๆกระเถิบกระเถิบทีละนิดตรงไหนที่แบบว่าเก็บมาได้ก็ค่อยๆเพิ่มเติมไปค่ะ
เออ เออเอาอย่าง
ตอนนี้ไปแล้ว50 ล้าน
อุ๊ยสาธุขอให้ได้จริงๆ <chuckles> ไม่ถึงค่ะ
ถึงยังคะตอนนี้
ถึง50ไหมคะ
ยังค่ะยังค่ะแต่ว่าอยากได้นะอยากได้เข้ามาเข้ามาเงินเข้ามางานเข้ามา
ตอนนี้แค่49
ว้าย
4 9.5
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะบ้าง
<chuckles> ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ60%ค่ะ60-70%ค่ะ
อย่างทำเลที่เราเลือกมันก็ใกล้ทะเล
อ๋อไม่ค่ะอันนี้อยู่ลำลูกกาค่ะอยู่ลำลูกกาเพราะว่า
อ๋อ ค่ะอันนี้คือหลังล่าสุด
หลังล่าสุดค่ะเพราะว่าตอนนี้คือที่เราอยู่จะเป็นโฮมออฟฟิศหนูก็เลยอยากได้บ้านที่แบบเป็นบ้านจริงๆแล้วก็หลังใหญ่ขึ้นเพราะว่าตอนนี้เรามีน้องหมา3ตัวอยากให้เขาวิ่งเล่นแบบพื้นที่ area เยอะกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขยับขยาย
ไม่ใช่เรือนหอใช่ไหมคะแบบนี้
ไม่ใช่ <laughs>
มีกี่หลังแล้วพี่ลำไยตอนนี้
ตอนนี้มี4ค่ะ
นี่เรือนหอเป็นหลังที่5เนาะ
โอ้
เอ
<laughs>
ออัปเดตความรักหน่อยเป็นไงบ้าง
ค่ะตอนนี้ก็ปกติค่ะเรื่อยๆค่ะ
กี่ปีแล้วคะตอนนี้เข้ากี่ปี
ตอนนี้8 หรือ9ไม่แน่ใจประมาณ8-9ปีค่ะใช่
แฟนแต่งมาหรือยัง
ยังค่ะเพราะว่าก็ทำงานกันด้วยเพราะตอนนี้เราก็กำลังลุยงานกันอยู่ค่ะพี่เขาก็ทำเพลงด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเดินสายด้วยค่ะ
เออ
แล้วมีการพูดคุยกันบ้างไหมลำไยตั้งแต่
อาคุยค่ะก็คุยปกติทุกวันเลยก็จะส่วนมากจะคุยเรื่องไม่ค่อยได้คุยเรื่องงานเท่าไรเพราะว่าเขาเองก็รู้ว่าเราทำงานหนักก็จะคุยเรื่องแบบจิปาถะในแต่ละวันอะไรงี้มากกว่าวันนี้จะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแนวนี้มากกว่า
คุณลำไยมองการใช้ชีวิตคู่ยังไงบ้างคะกับพี่ กับแฟนยังไงบ้าง
อืม ค่ะก็จริงๆก็ มองยังไงหนูคิดว่าเราแบบใช้ชีวิตกันแบบเรื่อยๆให้มีความสุขดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ยึดติดกับอะไรเลยซึ่งตัวพี่เขาก็ค่อนข้างจะชัดเจนกับเราตั้งแต่แรกว่าคือถ้าแบบมีอะไรคุยกันได้อันเนี้ยมันดีตรงที่มีอะไรเราก็พูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราเจออะไรมาหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆคือคุยกันได้หมดเลยแล้วก็คือเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยปิดกั้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเขาก็ตั้งแต่แรกก็คือจะบอกเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า คือเราคบกันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดแบบว่าวันไหนที่รู้สึกว่าแบบไม่สบายใจตรงไหนคือบอกได้เลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือคุยกันได้เลยเพราะเขาก็ค่อนข้างจะโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองอีกกี่ปีคะปีสองปีไหมคะหรือยังไง
อะไรนะคะ แต่งเหรอคะอ๋อยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะเพราะตอนนี้ก็แบบเรื่อยๆอยู่เราเองก็รู้สึกว่าคือจริงๆหนูกับเขามองเหมือนกันตรงที่ว่าไม่ได้สำคัญว่าจะแต่งหรือไม่แต่งคือเอาให้แบบ
ข่าวดีอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างทางมันราบรื่นที่สุดดีกว่าใช่
8 ปีมาไม่แทบจะไม่มีอะไรต้องปรับเลย
อืมจริงๆหนูว่าชีวิตคู่ทุกคนอะมันต้องปรับกันไปเรื่อยๆอะตามกาลเวลาอย่างงี้มากกว่าถามว่าไม่มีอะไรปรับเลยไหมก็อาจจะไม่ใช่แต่เราไม่ได้มองให้มันเป็นปัญหาใหญ่มากกว่าใช่ค่ะเพราะว่าพอมีปัญหาปุ๊บเราก็คุยกันพอคุยมันเข้าใจกันมันก็เดินต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม 8 ปีที่ผ่านมามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม
แต่ทั้งสองฝ่ายมีคุยไหมคะ
เปลี่ยนไปไหมเหรอไม่นะคะก็ปกติค่ะปกติใช่
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีแบบเกริ่นๆมีหวานมีอะไร
มีลองไหม
ทาบทามอะไรอย่างงี้
มีเรา
อ๋อยังค่ะยังยัง
แสดงว่าก็เข้าใจทั้งสองครอบครัวก็คือมีการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเข้าใจเข้าใจค่ะเพราะว่า
เรื่องเวลามีปัญหา
เวลาเหรอคะ ไม่ค่อยนะคะเพราะว่าหนูกับเขาตั้งแต่แรกก็แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะคือเหมือนว่าตั้งแต่ตอนที่รู้จักกันตอนแรกก็แทบจะไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเลยค่ะกว่าจะแบบว่าได้มาแบบใช้ชีวิตด้วยกันก็ผ่านไปหลายปีอยู่เหมือนกันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้ค่ะ
แต่เขาห่วงไหมบางทีเราเอาไปออกงานกันเนาะหลายๆเวทีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรหลายๆอย่าง
อา เขาไม่พูดถึงเลย
อ้าวเหรอปล่อยเลยเหรอ
มันไม่พูดถึงเลยไม่พูดถึงเลย <laughs> ไม่
ถึงเลยเหรอ
แต่เราทั้งรูปทั้งอะไรเลยนะ
<chuckles> เออไม่พูดถึงเลยเหมือนไม่มีเหมือนไม่เห็นไปเลย
เออเรามีเอ๊ะบ้างไหมมีเอ๊ะบ้างไหม
อ้าวเอ๊ะเริ่มเอ๊ะแล้ว <laughs> เริ่มเอ๊ะตอนนี้
เริ่มเอ๊ะตอนนี้เริ่มเอ๊ะเหรอ
เวลาเรามี
<chuckles>
FC แบบว่ามาแบบเฮ้ยเดินเข้ามาหาแบบ FC หนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบไม่มีว่าไม่มีทักไม่มีใด
อา ค่ะ ไม่มีอะไรนะคะไม่รู้ว่าเขาดูบ้างหรือเปล่าด้วยเอาจริงๆ เหมือนไม่เห็น
คือเขาปล่อยเลยเหรอ
เหมือนไม่เล่น social
ๆเป็นลมฟินหรือเปล่า
เออ
อาจจะ
เวลาไหนที่เราต้องคุยกันได้คุยกันเวลาไหน
ก็เวลาว่างค่ะเหมือนกับตื่นมาก็จะแบบ
ตอนไหน
ไม่ก็แบบตื่นมาก็จะมีการแบบว่าตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พูดคุยกันเหมือนโทรหรือว่าก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเวลาเดินทางก็คุยบ้างแบบอัปเดตในเรื่องในครอบครัวว่าอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่าใช่ๆใช่ๆๆ
อ่า ตอนนี้คือชินแล้วกับ วันแบบนี้
เราอยากให้เขาหึงบ้างไหมสักหน่อยเออถามหน่อย
เออมี
เออหึงให้ฉันหน่อยหน
นิด
มีแบบอยากให้เขาอยาก
หยิบงงไหม
เราเองก็ชินแล้วเหมือนกัน <laughs>
มันเป็น feel แบบอยากให้แบบเขาแอบเบรกเขาไหมเธอเต้นเบาๆหน่อยแบบแตะเบาๆหน่อยเลยเราห่วงนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เหรอ เขาเข้าใจในการทำงานเรามากเกินไป
สุดท้ายอยากให้พี่ลำไยอวยพร
<laughs> ค่ะ
22 ปี Nine Entertain หน่อยค่ะ
ค่ะก็ครบรอบ 22 ปี Nine Entertain นะคะก็อยากให้ Nine En นะคะมอบความสุขและความบันเทิงให้กับแฟนๆชาวไทยไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ Nine En เอ็นดูลำไยตลอดมานะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน insert หน่อย
ได้ insert ก่อนนะ insert ข้างหน้าก่อนนะ